กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกตอนนี้ทางอิปสวิชทาวน์ลงเล่นไปแล้ว 11 นัดมีชนะที่ 1 นัดเสมอ 5และแพ้ไปที่ 5 นัดผิดสกอร์ไปได้ที่ 12 ประตูและเสียไปที่ 22 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 8 แต้มอยู่อันดับที่ 17 ของตาราง ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นไปแล้ว 11 นัดเท่ากันมีชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 4 นัดผิดสกอร์ไปได้ที่ 12 ประตู และเสียไปที่ 12 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 15 แต้มอยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมามีเจอกันมาอยู่ 5 นัดนะครับผลงานก็อิปสวิชทาวน์ยังไม่สามารถเอาชนะทางแมนยูได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะผมมีแพ้กับทางแมนยูไปที่ 4 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอิปสวิชทาวน์กันบ้าง 10 นัดหลังสุดตอนนี้อิปสวิชทาวน์มีชนะอยู่แค่ 1 นัดเสมอ 6 และแพ้ไปที่ 3 นัดนะครับผม ก็นัดล่าสุดนี้ทางอิปสวิชทาวน์กำลังสามารถเอาชนะทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้แค่ 1 นัดนะครับผลงานโดยส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยมีเสมอไปถึง 6 นัดเลยนะครับด้านการทำยอดของทางอิปสวิชทาวน์10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 4 นัดเท่านั้นเอง มีเสียยอดไปที่ 5 นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะผมผลงานของทางแมนยูก็ถือว่า ทำมาได้ดีนะตอนที่พี่ม้ามาคุมทีมนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนโค้ชอีกแล้วก็ นัดนี้เป็นนัดแรกนะผมสำหรับโค้ชใหม่ของทางแมนยูตอนนี้ผลงานตอนนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีขึ้นนะผมหลังจากที่เทนฮากออกไป ส่วนด้านการทำยอดของทางแมนยู10 นัดหลังสุดก็สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่เรทราคาของวันนี้นะครับวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางแมนยูต่ออยู่ที่ 1 ลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกนะครับสำหรับผลงานของ ทั้งคู่แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะผมผลงานของทางแมนยูค่อนข้างสวยกว่านะสำหรับนัดนี้ทางแมนยูได้โค้ชใหม่ก็ ให้ไปที่ทางแมนยูนะผมในเรทราคาที่แมนยูต่ออยู่ที่ 1 ลูก สำหรับคู่ที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก 1 คู่นะครับ เป็นการเปิดบ้านของทางเซาแธมป์ตันเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับ ตอนนี้ทางเซาแธมป์ตันลงเล่นไป 11 นัด มีชนะที่ 1 นัดเสมอ 1 แพ้ไปถึง 9 นัดเลยผลิตสกอร์ไปได้แค่ 7 ประตูและเสียไปถึง 21 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 4 แต้มอยู่อันดับที่ 20 เป็นที่โหล่ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นะครับผมผลงานของทางเซาแธมป์ตันในฤดูกาลนี้ไม่สวยอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนทางด้านผลงานของทางลิเวอร์พูล ตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 11 นัดมีชนะที่ 9 นัดเสมอ 1 และมีหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นผลิตสกอร์ไปได้ที่ 21 ประตูและเสียไปที่ 6 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 28 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้ทางเซาแธมป์ตันสามารถเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้แค่ 1 นัดนะครับผมมีแพ้กับทางลิเวอร์พูลไปถึง 8 นัดเลย และมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัด ส่วนด้านการทำยอดที่เจอกันมาผลงานส่วนมากก็ จะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลที่สามารถทำยอดออกไปได้ที่ 6 นัดนะครับผมทางเซาแธมป์ตันสามารถทำยอดออกมาได้ที่ 4 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซาแธมป์ตันตอนนี้กันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางเซาแธมป์ตันมีชนะอยู่ที่ 2 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 6 นัดเลยนะผมผลงานของทางเซาแธมป์ตันในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่สวยอย่างยิ่งนะครับ ด้านการทำยอดก็ 10 นัดหลังสุดสามารถทำยอดออกมาได้แค่ 3 นัด และมีเสมอยอดอยู่ที่ 2 นัด เสียยอดไปถึง 5 นัดเลยนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน over under 10 นัดหลังสุดของทางเซาแธมป์ตันก็จะออกไปที่ค่อนข้างกลางๆอยู่นะผมมี over อยู่ที่ 5 นัด และ under อยู่ที่ 5 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานทางลิเวอร์พูลกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางลิเวอร์พูลมีชัยชนะอยู่ที่ 9 นัด และมีเสมออยู่ที่ 1 นัดเท่านั้นนะผมผลงาน 10 นัดหลังสุดไม่มีหลุดแพ้เลย ส่วนด้านการทำยอดของทางลิเวอร์พูลตอนนี้ 10 นัดหลังสุดนะครับมีหลุดเสียยอดไปอยู่แค่ 2 นัด และเสมอยอดอยู่ที่ 2 นัดนะครับ สามารถทำยอดออกมาได้ถึง 6 นัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคากันบ้างนะครับเรทราคาวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางลิเวอร์พูลต่อไปถึง 1 ลูกครึ่งควบ 2 over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกควบนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ ทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางลิเวอร์พูลมากกว่านะผลงานลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ยังไงก็ค่อนข้างสวยกว่านะครับ โอกาสแชมป์ค่อนข้างสูงนะครับผมตอนนี้ทางเรือใบก็กำลังแพ้มาอีก ผลงานตอนนี้ที่จะไล่ทางลิเวอร์พูลทันก็ค่อนข้างยากนะสำหรับ นัดนี้ก็ให้ไปที่ทางลิเวอร์พูลในเรทราคาที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 สำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้จะเป็นศึกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางโคโมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางฟิออเรนติน่าทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่มของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกนะครับตอนนี้ทางโคโมลงเล่นไปแล้ว 12 นัดมีชนะอยู่ที่ 2 นัดเสมอ 4 และแพ้ไปที่ 6 นัด ผลิตสกอร์ไปได้ที่ 13 ประตูและเสียไปที่ 23 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 10 แต้มอยู่อันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทางด้านฟิออเรนติน่าลงเล่นไปแล้ว 12 นัดมีชนะอยู่ที่ 7 นัดเสมอ 4 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ผลิตสกอร์ไปได้ที่ 24 ประตูและเสียไปที่ 10 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 25 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมามีเจอกันอยู่แค่ 2 นัดนะครับผมผลงานก็จะเป็นทางฟิออเรนติน่าสามารถเก็บชนะไปได้ทั้ง 2 นัดเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็ตั้งแต่ปี 2004 เลยนะผมผลงานก็ค่อนข้างยาวนานแล้ว เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโคโมกันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางโคโมมีชนะอยู่ที่ 2 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 5 นัดนะครับผลงานของทางโคโมตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถชนะทีมไหนมาแล้วถึง 6 นัดติด และตอนนี้ก็เสียยอดมาถึง 6 นัดติดแล้วเหมือนกันนะผม 10 นัดหลังสุดของทางโคโมตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่ 2 นัดและมีเสมอยอดอยู่ที่ 1 นัดนะครับผมเสียยอดไปถึง 7 นัดจาก 10 นัดหลังสุดตอนนี้เลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางฟิออเรนติน่ากันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางฟิออเรนติน่ามีชัยชนะอยู่ที่ 8 นัดเสมอ 1 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะผมด้านการทำยอดของทางฟิออเรนติน่า 10 นัดหลังสุดตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะสามารถทำยอดออกมาได้ถึง 7 นัดและมีเสียยอดไปแค่ 3 นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาของวันนี้นะครับวันนี้โตให้ไปที่ทางฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 2 ลูกควบนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ตอนนี้ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางฟิออเรนติน่ามากกว่านะผมนัดนี้ให้ไปที่ทางฟิออเรนติน่าใน rate ราคาที่ฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ควบลูก
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ